สวัสดีครับ ครับ วันนั้นปั่นไปเชียงใหม่ครับ ไม่ใช่หรอก โอ้ยครับขากลับครับขากลับไอกันมาเลยเพียบ นี่ครับดูนะครับเพียบเลย โอ้ยตั้งทีมมาเลยครับตั้งทีมมา มาดูผู้บ้าพลังครับผู้บ้าพลัง ผู้บ้าพลังครับกำลังมาครับ อันนี้คือกลุ่มนำครับกลุ่มนำ จัดไปจัดไป ยิงยิงยิงแล้วแล้ว ข้างหน้า2 นาทีครับ2 นาทีเร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อยแล้ว2 นาที